ได้อ่ะ
นี่น้องชันมาให้อาหารปลานะคะ นี่
อุ้ย
ไหนดูให้อาหารปลา ปลาเยอะเปล่า
ตาโต
ปลาเยอะมากไหม
อาปังแล้ว
<laughs>
อาปังอ่ะอาปังแล้ว
อู้หู ตัวใหญ่ไหม โอ้
กินน้องเลยอ่ะ
โหตัวใหญ่มากไหม
เบียร์
โอ้เปียกเลย
ยืนดูดุมหน่อยจะโดดเลยอ่ะ
โอ้กระโดดเลยปลากระโดดเหรอ
เดี๋ยวไปจะมา
โอ้ปลา
ว้า ไม่ใช่นั่งตรงนี้
โอ้ ปลาเยอะมาก เปียกไหม อ่ะฉันให้อาหารปลาเดี๋ยว โยนดีๆโยน เฮ้ย กินอาหารปลาเหรอ อ่ะเดี๋ยวให้อาหารปลาเร็ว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  นู่นมีหมาด้วยนู่นเดี๋ยวไปให้ขนมปังกับหมาอีก อืม เฮ้ย โอ้ปลา โอ้ตัวใหญ่ไหม
แม่สั่งไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวล่วงนะเดี๋ยวล่วงนะ
แม่สั่งไปไหน
นู่นไงเต่านู่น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 
อุ้ยดาว
นู่นว่ายมาแล้วไอ้เต่ากินบ้างเร็ว อย่ากินอู้อู้
แม่สั่งไปไหน
อู้
แม่สั่งไปไหนอ่ะ แม่เต่า
เต่าโดนปลาปลาทับไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะหนูก็ฉีกให้ดิหนูฉีกให้ดิอ่ะหนูฉีก เออเดี๋ยวเต่าก็มา เออฉีก อืม